สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกจุดหนึ่งนะคะ มาจุดฝั่งนี้นะคะ ตะกี้เอาอาหารมาให้น้องแล้วนะคะ เนี่ย แล้วก็ที่เป็นน้ำแข็งที่ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆ บ้านนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห เจ้าบ้านก็ต้องแต่งตัวหนาหน่อยนะคะวันนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ <laughs> ออกมาให้อาหารน้องนะคะ ก็คือกิจวัตรประจำวัน เย็นนะคะ ตอนนี้เย็นมากนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะทุกคนคะ ทุกคนก็ต้องใส่ถุงมือแล้วนะคะ ใส่ถุงมือแล้วนะคะ ใส่ถุงมือแล้วนะคะ ใส่ถุงมือแล้วนะ เพื่ออากาศมันเย็นจัด เห็นไหมคะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วด้วย ใส่กระชับรัดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำธุระนิดนึงนะคะ ก็เลยออกมาให้อาหารน้องไปด้วยนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆ นะคะ ที่เราอยู่ง่ายๆ ข้างๆ ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก็เด็กๆ ก็เริ่มจะทยอยกลับบ้านนะคะ เพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะมีทำเรียนครึ่งวันนะคะ โอ้ย ใส่ถุงมือก่อนนะ โทษนะคะ ที่กล้องสั่นไปนิดนึงนะคะ โทษนะคะ <laughs> โทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษนะคะ นี่ก็คือบริเวณช่วงหน้าหนาวนะคะ บรรยากาศถ้าไม่มีแดดจะครึ้มอย่างเงี้ยนะทุกคน นี่คือถ้าไม่มีแดดนะคะ บรรยากาศจะครึ้มอย่างเงี้ย ดูแต่ว่ามันก็เย็นนะคะ ก็จะพาทุกคนเดินนะคะ เดินนะคะ เดินนะคะ แค่ไปทำธุระแล้วก็มาเอาอาหารให้น้องห่านนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะให้สามมื้อนะคะ <laughs> เช้าเที่ยงเย็นนะคะ เจ้าบ้านยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ แต่น้องห่านได้สองรอบแล้วนะคะ รอบที่สองนะคะ นี่คืออาการที่เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็เรารับปากดูบรรยากาศสวยไหมคะ บรรยากาศสวยไหมคะ บรรยากาศเรียบๆ นะคะ นี่เป็นช่วงหน้าหนาวมันจะออกแบบมันจะครึ้ม ถ้าไม่มีแดดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ออกนอกบ้านก็แต่งตัวให้ดูแบบใส่รองเท้าบูทหนาๆ แล้วก็ใส่เสื้อหนาๆ นะคะ ใส่หมวกด้วย ใส่ถุงมือด้วย ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็ทางเดินนะคะที่เราจะไป อยากจะดูนักว่าน้องติดได้ยังไงเมื่อคืนนี้นะคะ แต่ก็นี่คือช่วงหน้าหนาวนะคะ มันจะเป็นบรรยากาศแบบเนี้ย นี่ ใจเอ๋ยใจเรา ต้องทนเอาหน่อย <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ย เขาก็ปลูกต้นไม้เสริมนะคะ เห็นไหมคะ มันก็น่าจะขึ้นไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาทำที่กั้นไว้ด้วยนะคะ ที่น้ำแข็งนะคะ โอเค แล้วก็อพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ อ่าฮะ นี่นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักโอ้ยมีนกเยอะแยะเลย มีนกเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ นกก็คอยกินอาหารกับเราเหมือนกันนั่นแหละ เราก็ให้เขา อือฮะ ไม่ใช่เราให้แต่ห่านอย่างเดียวนะคะ เราก็ให้ทุกอย่าง คำว่าสัตว์นะคะ เราให้ทุกอย่าง <laughs> เราไม่ได้ก้าวก่ายนะว่าจะให้แต่นก เราให้แต่ห่านนะคะ แต่เราก็จะให้ทุกอย่างนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ ตอน บ่ายโมงกว่าๆนะคะ ลงจากไลฟ์เสร็จนะคะ ก็ เข้าไปให้กำลังใจเพื่อนๆ แล้วก็มาดูที่น้องห่านตกเมื่อคืนเนี่ย นะคะ อือฮึ ไม่ต้องไปเลย เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ย แต่ว่านกเขาก็ได้ดื่มน้ำนะคะ เห็นไหมคะ นกเขาเรียกเรื่องอะไรอ่ะอ่าฮะ แต่ที่ก็น่ากลัวเมื่อคืนนะคะไปแล้วไปแล้ว เอาขยับปีกหน่อยเร็ว ดูเขาเดินนะคะ เมื่อคืนถ้าไม่มีแอ่งน้ำตรงนี้นะคะ เขาก็สามารถ อันนั้นได้ แต่เมื่อคืนนี้น้ำตรงนี้มันยังไม่ละลายนะ เมื่อคืนเนี้ย เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ อือฮึ เดี๋ยวเราจะตกน้ำไปก่อน เห็นไหมคะทุกคน เนี่ย เมื่อคืนถ้าตรงนี้ละลายนะคะ เขาจะไม่ติดตรงนี้ แต่ตอนนี้มันเป็น มันละลายแล้วเนาะเขาถึงไปได้เห็นไหมคะอือฮึ แต่เขาก็ชอบแบบนี้นะคะ แต่สงสารนะ คำว่าสงสารเราให้อาหารไปแล้วนะคะ ให้ข้าวไปแล้วนะคะ เนี่ย แต่ว่าถ้าเผื่อเราเดินนะคะ เดินไม่ดีนะคะ เราก็ ตกน้ำได้เลย เห็นไหมมีเป็ดด้วย มีเป็ดด้วยนะคะ เนี่ย นี่แหละ งับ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 เห็นไหมข้าวให้เห็นหรือยังคะ ข้าวที่เอาให้ ให้เสร็จก็เดินไปธุระนะคะ เนี่ย น้องเป็ดก็มาทานด้วยนะคะ เนี่ย นี่คือสิ่งที่ทำให้มีความสุขที่สุดคือได้แบ่งปันได้ให้นะคะ ความสุขของเราก็คือ ให้แล้วมีความสุข แล้วเขาก็จะกลัวเสียงด้วยนะคะ อย่างช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยเขาจะไม่อยู่ตรงนี้นะเขาจะแบบว่าเขาจะหนีไป ไปหาที่แอบซ่อนประมาณเนี้ยนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศของตอนนี้นะคะ บรรยากาศ เย็นมากเย็นมากนะคะ นี่นะคะ ก็ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมาก ก็หลายๆท่านก็ อาจจะเห็นนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปที่ เก็บจักรยาน นะคะ บรรยากาศสวยมาก นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูที่ เดี๋ยวนะคะ ที่เก็บจักรยานนะคะ <laughs> ที่นี่มันจะดีอย่างหนึ่งนะคะ คืออัตโนมัติ เห็นไหมคะ เสียงไม่เปิด ทำไมมันเปิดไม่ได้ นี่เปิดแล้วนะคะ นี่คือที่จอดจักรยานนะคะ เห็นไหมคะทุกคนคะ นี่ของเรา <laughs> คันเล็กๆ เห็นไหมคะทุกคนคะเนี่ย อันนี้แหละของเรา เนี่ย คันเนี้ย เห็นไหมคะ เวลาเราไปตลาดไปทำอะไรแล้วก็ ใช้จักรยานนะคะ นี่คือที่เก็บจักรยานของทุกๆคนนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ใครที่อยู่ตรงอพาร์ตเมนต์จะสามารถได้นะคะ นี่คือปุ่มประตูเปิดนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ สะดวกสบาย <laughs> ก็คือ ที่ อะไรที่ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็เห็นแล้วบรรยากาศสวยงามมากช่วงนี้ ตอนนี้ก็ถึงที่แล้วนะคะ ก็ให้อาหารน้องเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวก็จะไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย เห็นไหมคะ บ๊ายบาย